ติดต่อเจรจาพูดคุยสื่อสารค้าขายต่อรองเกี่ยวกับการใช้คำพูดและวาจา ใครที่จะเอาลิป ซี เอฟ ได้เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีลิปแม่ใช้ดีมากขอบคุณมากๆค่ะแป้งหอมและลิปใช้ดีมากค่ะลูกค้าใครจะเอาลิป ซี เอฟ ลิปนะมีคาถาเสกลิปก่อนทานะคะ ต่อที่รุ่นมหาเศรษฐีค่ะที่หนึ่งใส่อยู่หนึ่งใส่อยู่คือปี่เซียะรุ่นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้จะทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองแล้วนำมาฝากไว้กับตัวเมียมหาเศรษฐีเส้นเดียวได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จใครรับ ซี เอฟ มาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ต่อไปค่ะลูกค้า แต่เดน ต่อไปค่ะเป็นเสื้อปู่ค่ะลูกค้าค่ะ เสื้อนะคะเสื้อด้านหลังนะคะจะเป็นองค์ปู่นะคะด้านหลังจะเป็นองค์ปู่ ด้านหลังจะเป็นองค์ปู่แบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นองค์ปู่แบบนี้นะคะอันนี้คือทำพิธีมาแล้ว ของมีพร้อมส่งอยู่ประมาณสักสองร้อยตัวใครจะเอา สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทุกไซส์ราคาเดียวกันมีถึง สาม สี่ มีถึง สาม เอ็กซ์ แอล ค่ะ ลูกค้าขามีถึง สาม เอ็กซ์ แอล แต่ สาม เอ็กซ์ แอล จะเทียบเท่า สี่ เอ็กซ์ แอล ปกตินะคะเพราะว่าเป็น oversize นะคะ ลูกค้าใครจะเอาเสื้อไปใส่ลุ้นหวยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทำพิธีมาแล้วนะคะเสื้อทำพิธีมาแล้วนะคะได้มาเหลืออยู่สองร้อยตัวนะคะโอ้โห
สาม
สาม เอ็กซ์ แอล อะไรขนาดนี้
ยายนวยใส่ได้แบบ
บ้ายินไว้ใส่ สี่ เอ็กซ์ แอล
เนี่ยยายนวยใส่ได้เชื่อไหม เชื่อไหมยายนวยใส่ได้
โอ้กูกับผัวใส่ยังได้เลย
สองคนใส่รวมกันสามคน
เนี่ยทำครอบครัวกูห้าคนกูใส่เสื้อตัวนี้ได้อะ จริง อาคุมกูได้ทั้งตัวมึงลองดูดิ โอ้อันนั้นอะไรอะ
สอง
บ้าจริงเหรอ
จริงค่ะ
ว่าฟังรังคามากเลยอะ
อันนี้สามยายนวยใส่ได้อันเนี้ย
ใครจะเอาเสื้อสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะจะเป็นองค์ปู่แบบนี้นะคะอยู่ด้านหลังนะคะ มีแค่สองร้อยตัวนะ ทำพิธีมาแล้วนะคะ หนูให้อาจารย์เหยียบมาเลยค่ะ <laughs> เหยียบมาสองร้อยตัวค่ะปลุกเสกมาให้ทำมาให้สองร้อยตัวค่ะอาจารย์ทำมาให้สองร้อยตัวได้หรือไม่ใช่ไม่ใช่สองร้อยตัวเหลือสองร้อยตัว คนที่ยังไม่ได้ก็จัดส่งไปแล้ววันนี้นะคะก็น่าจะถึงประมาณพรุ่งนี้ เอ่อลูกค้าหนึ่งวนหนึ่งรอบนะคะวนหนึ่งรอบแล้วก็จะให้แนวทางนะคะวนหนึ่งรอบแล้วก็จะให้แนวทาง วนหนึ่งรอบจะให้แนวทางเสร็จแล้ว จะให้แนวทางแล้วก็จะนั่งเมาส์มอยกันต่อ เคยเถียงไหมคะทำจิตใจไม่ดีเลยแต่เดี๋ยวนี้พอทำแล้วคิดถึงโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะลูกค้าขา ใครจะบูชาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีใครจะบูชาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีอกห้าสิบใส่ได้แน่นอนแม่ หนูอยากให้ดูแม่บ้านหนู คุณจะสะพรึง นางสามารถกลืนกินหนูเข้าไปทั้งตัวได้ นางใส่ได้อะค่ะ สี่ เอ็กซ์ แอล ใส่ได้แบบใส่ได้แบบสบายอะใส่ได้แบบ หลวมๆอะแบบดึงได้อีกอะ มี S M L X L X X L X X X L ง่ายๆมีถึง สาม เอ็กซ์ แอล อะค่ะแต่ สาม เอ็กซ์ แอล เป็น oversize มันจะไปใส่ถึง สี่ สี่ เอ็กซ์ แอล เลยใหญ่มากอะโคตรใหญ่หนูไปเอาตลับเมตรมาอันนี้รอบอกดิ ใครจะบูชาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะใครจะบูชาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะแหวนเดี๋ยวไปให้ค่ะลืมเลยแหวน เอ่อ จี้ปู่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทจัดส่งฟรีพร้อมสร้อยพร้อมกล่องนะคะอาจารย์เป็นคนเลือกแบบให้นะคะแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะแผ่นสวดพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดค่ะ หินถูกหวยนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียดูดซับนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียเดี่ยวด้ายแดงนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียหยกนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะมหาเศรษฐีนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ธูปนะคะหนึ่งชุดได้สิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะแป้งนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะลิปนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะและแหวนปู่ค่ะลูกค้า แหวนปู่ตอนนี้เหลือแบบเดียวนะคะที่อาจารย์แจ้งมาแหวนปู่เหลือแบบเดียวเลยค่ะลูกค้าขาแหวนปู่เหลือแบบเดียวเลยนะคะแหวนปู่เหลือแบบเดียวเลยใครจะเอาปกติสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครอยากได้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะหนึ่งให้วันนี้วันเดียวค่ะลูกค้ามีอยู่ประมาณเจ็ดสิบสี่วงนะคะใครอยากได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะจากสามเก้าเก้าลูกค้าเป็นขนาด free size สามารถบีบปรับขนาดได้นิ้วเล็กนิ้วใหญ่ใส่ได้หมดเลยใครรับแหวน ซี เอฟ แหวนค่ะลูกค้าเป็นแหวนปู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาแหวนปี่เซียะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะแหวนปี่เซียะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะลูกค้าส่วนครีมที่หนึ่งใช้ทาหน้าทาทุกวันก่อนนอนเลยเนี่ยคือครีมขมิ้นนะคะลูกค้าค่ะครีมขมิ้นแบรนด์อิมมี่นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ ซี เอฟ มานะคะ ซี เอฟ ครีมก็ได้เข้ากลุ่ม เร็วๆนี้นะคะหนึ่งจะมีแจก tester เซรั่มนะคะหนึ่งสั่งมาแจก สองพัน ขวดครีมขมิ้นสองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าได้เข้ากลุ่มหวยเหมือนกันนะคะ หนึ่งทาทุกวัน ทาทุกวันครีมอะ ไม่ทุกหรอกบางวันก็ไม่ได้ทาเพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจค่ะหลับก่อนไม่ได้ทา จะบอกว่า เร็วๆเนี้ยใครอยาก ใครอยากลองเซรั่มนะคะหนึ่งมีเซรั่มประมาณ หนึ่งพัน ขวด นะคะมีเซรั่มมาแจก test ประมาณ หนึ่งพัน ขวด ที่หนึ่งจะทำเป็นแบรนด์ตัวเอง ทำมาให้คนแบบเอาไปขายแบบว่าไม่ต้องสต็อกของ ก็คือ เป็นแบบว่าส่งให้ส่งให้เองหนึ่งเนี่ยส่งให้ลูกค้าเองด้วยแล้วก็ ส่งส่งให้ตัวแทนเองด้วยแล้วก็หรือว่าตัวแทนจะเอาเป็นราคาแบบสต็อกไปก็ได้คือ คือคือทำมาเพราะว่า หนึ่งเลยอ่ะ หนึ่งสั่งสั่งของอ่ะแล้วคือแบบแบบ จริงๆแล้วอะเซรั่มตัวนี้ก็ก็โอเคค่ะเพราะว่าเซรั่มโบทานิก้าเนี่ยที่หนึ่งใช้อยู่นะคือเขาจะช่วยในเรื่องของ ของฝ้านะคะแต่ทีเนี้ยหนึ่งก็อยากได้ในเรื่องของหน้าอิ่มฟูผิวเด้งอะไรประมาณเนี้ยหนึ่งก็เลยหนึ่งก็เลยทำเซรั่มมาและหนึ่งก็ลองใช้หนึ่งก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะลองแจกเดี๋ยวหนึ่งจะแจก tester นะคะ test เนี่ยจะมาถึงอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจะมีตัว test มาถึงหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพันขวดนะคะก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าได้ลองแจกสำหรับใครที่อยากลองนะคะก็จะส่งให้นะคะ มาลูกค้าเรามาที่รัฐบาลไทยกัน ตัวเน้นตัวสุดท้าย ขอ เอ สี่ ให้หน่อย ไว้ค่ะป๊าป๊าขา มีไหมเทเลยค่ะใหญ่ เอ สี่ ไปไหน ปากกามาค่ะ ครับ รัฐบาลไทยตัวเน้นงวดนี้นะคะ มา งวดนี้สีเขียวนะคะงวดนี้สีเขียวนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่ขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่ขึ้นมาให้หนึ่งค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่ขึ้นมาให้หนึ่งค่ะใครดูไลฟ์สดนะคะเป็นงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใครที่จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปแล้วไม่ใช่ไลน์ขายของนั่นคือเพจปลอมนะคะไลน์ของแท้นะคะจะอยู่ที่ คิว อาร์ code บนหัวไลฟ์สดเลยนะคะสแกนไปได้เลยหรือ แอด ไอ ดี แอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีแอดนำหน้านะคะบัญชีหนึ่งมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดบริษัทหนึ่งไม่รับแทงหวยค่ะลูกค้าขายเครื่องรางขายของออนไลน์อย่างเดียวนะคะลูกค้าใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยใครแคปหน้าจอแล้วนะคะขอให้รวยค่ะกดสี่มาเลย ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่มาค่ะขอให้รวยแบบรัวๆเลยนะคะก้าวเข้าสู่งวดที่เก้าค่ะลูกค้าก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปรวยเท่านั้นค่ะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปรวยเท่านั้นค่ะ นะคะ ถ้ารับแหวนปู่แล้วสวยมากขอบคุณมากๆค่ะ ปัง งวดนี้สีเขียวเหนียวซับ หยกเขียวต้องมีเสื้อเขียวต้องมีถุงมาใส่เงินต้องมีเสียงต้องพร้อมกรีดใครไม่มีเสียงกรีดยามมาเอากล่องนี้มา เร็ว ใครไม่มีเสียงกรีดความน่ารักของลูกเพจหนึ่งไม่มีหนึ่งหนึ่งใช้คำว่าแบบนี้เลยดีกว่า หนึ่งไม่รู้ว่าอาจารย์ให้หวยท่านอื่นเจอแบบหนึ่งไหม